CPL Filter นะครับก็คือฟิลเตอร์ที่สามารถลดแสงสะท้อนตามจุดต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า พื้นวัตถุต่างๆ ที่มีแสงสะท้อนจากแสงแดดเนี่ยแล้วมันเกิดแสง reflect นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะลดแสงสะท้อนเหล่านั้นได้ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้หมุน CPL นะครับ เราต้องทำการหมุนวงแหวน CPL ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าช่วงไหนที่มันลดแสงสะท้อนได้ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้ตัว Osmo Pocket สาม เหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้สอนวิธีใช้งานนะครับ ตัวฟิลเตอร์ Black Diffusion หรือว่า Black Mist นะครับที่ใช้กับตัว Osmo Pocket สาม นะครับก็พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยได้ภาพที่ฟุ้งนุ่มละมุนเหมือนซีรีส์เกาหลีเลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมีตัวฟิลเตอร์อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ ในการใช้กับงานวิดีโอนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว CPL Filter นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นฟิลเตอร์สำหรับลดแสงสะท้อนนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดได้ยินคำว่า CPL Filter นะครับ ก็คือฟิลเตอร์ที่สามารถลดแสงสะท้อนตามจุดต่างๆ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้า พื้นวัตถุต่างๆ ที่มีแสงสะท้อนจากแสงแดดเนี่ย แล้วมันเกิดแสง reflect นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะลดแสงสะท้อนเหล่านั้นได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูการใช้งานเจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ครับ เริ่มจากการติดตั้งก่อนเลยครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆซื้อไปนะครับ ให้สังเกตที่ตัวด้านหน้านะครับ จะมีคำว่า CPL Filter for ดี เจ ไอ Osmo Pocket สามนั่นเองนะครับ ก็จะได้กล่องเล็กๆ น่ารักแบบนี้ไปเลย แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาแปะหน้าตัวเลนส์ของ Osmo Pocket สาม ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ นี่ตัวฟิลเตอร์จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ตัวฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวแม่เหล็กหรือว่า magnet นั่นเองนะครับ จะเป็นจุดแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับ จะเป็นวงแหวนสีส้มตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับ CPL นะครับ การใช้งานนะครับ เราก็เปิดตัว Osmo Pocket สาม มาเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ด้านหน้าของตัวเลนส์ Osmo Pocket สาม เนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ ตัวด้านหลังก็เป็นแม่เหล็ก เราก็แค่แปะไปแบบนี้เลย นี่ครับปุ๊บแปะให้มันเข้าร่องนะครับ มันก็จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเวลาใช้งานเราก็แค่หมุนไอตัววงแหวนสีส้มตรงนี้นะครับ มันก็จะทำการลดแสงสะท้อนให้นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆ แค่นี้เองครับ เราต้องไปดูที่หน้าจอดูว่าเฮ้ยเราหมุนไปแล้วเนี่ยช่วงไหนที่มันลดแสงสะท้อนได้ดีที่สุด เราก็ใช้ช่วงนั้นน่ะในการถ่ายคลิปหรือว่าภาพนิ่งได้เลย อันนี้ก็คือวิธีการติดตั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานดูว่า ภาพวิดีโอที่ได้จะเป็นยังไงเวลาเราลดแสงสะท้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ ดูซิว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงกับภาพวิดีโอของเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ใส่ตัว ซี พี แอล นะครับ แล้วผมก็ลองถ่ายเป็นรถยนต์นะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องของแสงสะท้อนที่มันกระทบโดนตัวพื้นผิวของตัวรถนะครับทำให้ไม่เห็นสีจริงๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแก้ปัญหาเรื่องของแสงสะท้อนพวกนี้ได้แบบง่ายๆเลยก็คือใส่ตัว ซี พี แอล Filter ตัวนี้เข้าไปที่ตัวหน้าเลนส์ ของตัว Osmo Pocket สาม นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยอ่าบางคนใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้หมุน ซี พี แอล นะครับ เราต้องทำการหมุนวงแหวน ซี พี แอล ก่อนนะครับ แล้วเราก็ลองดูว่าช่วงไหนที่มันลดแสงสะท้อนได้ เห็นไหมครับ เห็นฝากระโปรงไหมมันจะเป็นแสงสะท้อนสีขาวๆนะครับ พอเราหมุนปุ๊บ แสงสะท้อนเหล่านั้นน่ะจะเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะถ่ายทะลุเข้าไปในกระจกรถยนต์ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีแสงสะท้อนนะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูใหม่นะครับ อันนี้คือไม่มี ซี พี แอล เห็นไหมครับว่ามันจะมีแสงสะท้อนสีขาวแบบนี้เลย พอเราใส่ ซี พี แอล เข้าไป ปุ๊บ อ่า เราก็ลองหมุนดูนะครับว่าช่วงไหนที่มันลดแสงสะท้อนได้ดีที่สุด อ่า ช่วงนี้ลดแสงสะท้อนได้ดีที่สุด อันนี้ก็คือโอเคแล้ว แค่นี้เองครับ วิธีการใช้งานเจ้าตัว ซี พี แอล Filter นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ถ่ายรถยนต์รถยนต์อะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้เลยครับ แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดเราใช้กับงาน Landscape ถ่ายวิดีโอวิวต่างๆนะครับ เวลาเราไปท่องเที่ยวนะ ดูแบบไม่มี ซี พี แอล ก่อน อ่า ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ พอเราใส่ตัว ซี พี แอล เข้าไปแบบนี้ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ลองหมุนหาจังหวะนะครับ ช่วงที่มันลดแสงสะท้อน ให้สังเกตที่ผิวน้ำเวลาเราไปถ่ายพวกทะเลสาบหรือว่าเขื่อนอะไรต่างๆนะครับ แล้วเกิดแสงสะท้อนสีขาวแบบนี้เราไม่ต้องการ เราต้องการแบบน้ำเห็นชัดๆเลยว่าเป็นสีอะไรนะครับ เราก็แค่หมุนปรับ ลดแสงสะท้อนไปเลยแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันสามารถที่จะลดแสงสะท้อนได้ทั้งผืนน้ำแล้วก็ท้องฟ้าด้วยนะครับ อ่า เพื่อทำให้เกิดก้อนเมฆชัดเจนขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าทำให้เห็นสีของพื้นน้ำจริงๆก็ได้นะครับ ก็จะลดแสงสะท้อนจากพื้นน้ำได้ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนะครับ เดินออกมาตรงนี้ สมมุติว่าผมต้องการถ่ายวิวตรงเนี้ยเป็น เอ่อ วิวแบบทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่มี ซี พี แอล ครับ ก็จะเป็นแสงสะท้อนสีขาวแบบนี้ พอผมใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุนปรับดูนะครับ อ่า มันจะมีช่วงจังหวะที่ลดแสงสะท้อนกับไม่ลดแสงสะท้อนนะครับ เราหมุนหาจังหวะที่มันลดแสงสะท้อนแบบนี้ก็คือจบเลยนะครับ เราก็จะเห็นพื้นน้ำเนี่ยเป็นสีจริงๆของเขานะครับ ไม่มีแสงสะท้อนมาเคลือบอยู่นั่นเองนะครับ เป็นการลดแสงสะท้อนเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการลดท้องฟ้า เราก็หมุนไปที่ท้องฟ้าได้เลยครับ แค่นี้เองวิธีการใช้งานนะครับ และนี่นะครับก็คือตัวฟิลเตอร์ ซี พี แอล Filter นะครับ ที่ใช้งานกับตัว Osmo Pocket สาม นั่นเองนะครับ ก็จะได้ภาพที่ลดแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับภาพวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งที่มันมีแสงสะท้อนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยลดได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่กำลังมองหาฟิลเตอร์เพื่อลดแสงสะท้อนนะครับ สามารถที่จะใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีวิธีการใช้งานเจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ